เดี๋ยววันนี้ก็จะไปวิ่งนะคะ ครึ่งชั่วโมง สิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดก็คือการวิ่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะไปวิ่งนะคะ ครึ่งชั่วโมง สิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดก็คือการวิ่ง แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้มีเวลาน้อย เราก็เลยคิดว่าวิ่งแล้วเราจะประหยัดเวลาได้เยอะกว่านะคะ ก็จะออกกำลังกายแค่อย่างเดียวก็คือไปวิ่งกัน เดินกลับบ้านละ เหนื่อย จบแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาจากวิ่งนะคะ ยี่สิบ นาที แล้วก็เดินอีก สิบสาม นาที ก็ burn ไปทั้งหมดประมาณ สองร้อย แคลนะคะ วิ่ง ยี่สิบ นาทีเนี่ย ก็ burn ไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แคล เดินอีก สิบสาม นาทีนะคะ burn ไป สี่สิบเก้า แคล ทั้งหมดก็ สองร้อย กว่าเนาะ ก็ใช้เวลาไป สามสิบสาม นาทีนะคะ วันนี้ก็เลยจบการออกกำลังกายได้ไวขึ้นโดยการวิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไป เอ่อ ซื้อของมาเข้าตู้เย็น วันนี้อาจจะล้างตู้เย็นนิดนึง แล้วก็เติมของเข้าไป ตอนนี้ได้กางเกงมาใหม่ด้วยนะ เป็นเกงออกกำลังกาย ลดราคาอยู่นะคะ นี่ค่ะไม่ได้เลย นี่นะจ๊ะ บลูเบอรี่เจ้าเก่า ผักบุ้ง เอาไว้ทำซุกี้นะ ข้าวมือ อันนี้เอาไว้ทำต้มข่าวันนี้ก็อันนี้ ไก่ก็เอาไว้ทำต้มข่าวันนี้ต้าชีส ไก่ปีกไก่แล้วน่อง ชาเกาะจะซีบเอาไว้กินกับกาแฟ หอม ผลไม้ อะโวคาโดกับ
หมดแล้ว
พันห้าร้อยสี่สิบแปด ทนหิวไม่ไหว กิน กินปูอัดรองท้อง อืม ทำกับข้าว ช้าวันนี้ จะสองทุ่มแล้ว กินปูอัดไปก่อน อืม